ลูกค้าท่านไหนที่ตามหารถกระบะ ดีเเม็ก All New สี่ ประตู ผมแนะนำเป็นคันนี้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะผมสาขาสำนักงานใหญ่นะครับวันนี้ผมนำรถกระบะดีๆอีกหนึ่งคันมาให้กับคุณลูกค้านะครับเป็นกระบะสี่ประตู All New D-Max นะครับใครที่ตามหาอยู่ชมคันนี้เลยครับอ่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะผม อีซูซุดีเเม็ก All New นะผม หนึ่งจุดเก้า Ddi นะครับผมเป็นตัว Cab โฟร์ Highlander ตัวสูงนะครับสี่ประตูคันนี้ผมเปิดราคาให้เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนงวดประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อย บาทตลอดสัญญานะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก ตัว Z นะครับผมบอกเลยว่าสวยมากครับคันนี้มา คันนี้นะผมสีเดิมเขาคือสีเทาแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะด้านหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับนี่หลอดไฟลูกแก้วนะส่องสว่างกลางคืนดีนะครับมาตรงกลางก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมโลโก้สีเงินโครเมียมอีซูซุนะครับผมด้านล่างมีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เรียบร้อยครับผมอ่ามาชมด้านข้างนะครับผมด้านข้างจะเป็นโป่งใหญ่แบบนี้นะครับตัวสูงจะให้เป็นโป่งใหญ่แบบนี้เลยนะตัวสูงแล้วก็มาพร้อมกับล้อยางใหม่ๆเลยนะคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยขอบสิบแปดนะครับตอนนี้อ่ะใช้งานยาวๆเลยนะครับยางยังหนานะครับผมมาชมด้านข้างต่อนะครับ อ่ะ ด้านข้างก็จะมาพร้อมกับอ่า อ่าที่เหยียบขึ้นนะครับผมบันไดข้างให้เรียบร้อยนะตัวสูง โอเคเราไปรับชมภายในกันต่อนะครับผมสำหรับภายในนะครับคันนี้คุมโทนสีดำมานะครับพวงมาลัยเดิมนะครับคันนี้ก็มาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้าเลขไมล์คันนี้ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย กิโลเมตรนะครับผมมาดูในส่วนของคอนโซลกลางก็จะมาพร้อมกับระบบเครื่องเสียงนะครับเดิมโรงงานอ่าเล่น อาร์ เล่น ยู เอส บี ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะครับผมคันนี้ก็มาพร้อมกับระบบแอร์ที่เย็นฉ่ำนะอ่าระบบแอร์ปรับแบบ manual นะครับผมมาพร้อมกับเกียร์ manual ด้วยนะหก speed นะครับคันนี้อ่าเกียร์ธรรมดาหก speed สบายๆได้เบาะผ้ากำมะหยี่ด้วยนะครับคู่หน้าและด้านหลัง ด้านหลังแน่นอนเปิดกว้างแน่นอนครับผมคันนี้นั่งได้หลายคนไปกับครอบครัวถือว่าโอเคเลยนะครับ มาชมด้านหลังกันต่อครับสำหรับด้านท้ายก็จะเป็นกระบะเปิดท้ายเปิดกว้างได้เลยใส่ของได้เยอะนะครับผมไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับอืมไฟท้าย แอล อี ดี คันนี้มาพร้อมกับกันชนท้ายมือเปิดฝาท้ายก็เป็นแบบชุบโครเมียมมาให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้ก็สวยเดิมสุดๆครับคันนี้นะครับผมมาดูกันต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันเลยครับอ่ะเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะผมหรือ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับเครื่องยนต์เดิมๆสวยๆแห้งๆเลยนะครับผมคันนี้ก็ อ่ะผมได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมน็อตไม่เคยขยับสักตัวเลยนะครับผมนี่ แผ่นเพจเดิมจากโรงงานนะครับด้านข้างสวยงามเลยนะเม็ด อาร์ คิว ซี เรียงตัวสวยนะครับผมคันนี้ก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับคันนี้อ่าเป็นระบบช่วยเบรกกระทันหันนะครับเวลาขับขี่ก็ปลอดภัยเลยนะครับอ่าคันนี้ไม่มีเลยนะครับว่าจะมีการเฉี่ยวชนหนักมาชนเบาก็ไม่มีนะครับคันนี้ก็เป็นรถที่ไม่มีประวัติเกี่ยวกับการชนหรือน้ำท่วมพลิกคว่ำมานะครับผมเป็นรถเดิมๆนะและที่สำคัญคันนี้ผมได้ทำการตรวจสอบจากทางขนส่งมาเรียบร้อยครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะผม Isuzu D-Max All New หนึ่งจุดเก้า Ddi เป็นตัว Cab โฟร์ Highlander นะครับตัวสูงคันนี้ผมเปิดราคามาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันสิบหก ผ่อนงวด เก้าพันหนึ่งร้อย บาทตลอดสัญญาเลยนะผมฟรีดาวน์เลยนะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ออกรถกับผมนะครับอ่ะคันนี้ก็ฟรีภาษีพรบฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีทำสัญญาถึงต่างจังหวัดเลยนะครับผมและยังไม่พอนะผมเมื่อสัญญาผ่านก็ฟรีส่งมอบรถถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับผมและยังไม่พออีกนะครับผมมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนแถมให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับลูกค้าท่านไหนที่ตามหารุ่นนี้อยู่นะครับผมสามารถโทรติดต่อสอบถามผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการครับ